ต่อจากคลิปสูบสระนะครับ ผมได้ไปเจอกับ เหง้าบัวแดงนะครับ ผมที่อยู่ในสระ ก็ใหญ่พอสมควรครับประมาณเท่ามือ เดี๋ยวจะเอาลองมาชำดูครับว่ามันจะงอกไหม ไปดูศึกษามานะครับ เขาบอกว่ามันจะมีรูตรงนี้ให้เอา ด้านนี้ลงไปนะครับ จากนั้นมันก็จะงอก อุปกรณ์ก็จะมี เป็น กระถางนะครับผมเลือกมา2ไซส์ แล้วก็มีดินเหนียวครับ แผ่นละ10 บาท ผมซื้อมา3แผ่น ลองเอาไปถ่วงน้ำดูแล้วนะครับ ก็จมน้ำดี ก็คิดว่าน่าจะงอก แล้วก็ส่วนหนึ่งผมจะแบ่งนะครับผม เอาไปปลูกที่บ่อโดยตรงเลย ประมาณนี้ครับ ดินเหนียวที่เราซื้อมานะครับ ก็ คุณภาพใช้ได้เลยทีเดียว แผ่นละ10 บาท ผมก็ปะไว้ตรงก้นมันนะครับ ก้นกระถาง จากนั้นก็เอา เหง้าบัวแดงนะครับ ที่หักออกมา วางลงไป แล้วก็ปิด แบบนี้ เดี๋ยวไปดูครับว่า เราจะเริ่มเห็น รากและใบมัน ตอนวันที่เท่าไหร่ หลังจากที่เรา เอาดินเหนียวนะครับ ใส่ในกระถางแล้วก็เอาเหง้าลงไป จะเห็นว่า เหง้าบัวแดงนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกับรากออกมานะครับ เราก็หวังว่าหลังจากนี้ มันจะงอกให้เราเห็น ผมก็มาไว้ที่ อ่างบัวนะครับที่บ้าน หลังจากนี้ครับก็มาดูกันว่า กี่วัน มันจะงอกใบ ก็หลังจากที่เราชำ บัวแดงไว้นะครับ1สัปดาห์แล้วมาดูครับว่าจะเป็นยังไง ก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มมี ใบอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ผมดูก็มีทั้ง3กระถางเลย ส่วนตัวถุงดำนี้ ก็มีเหมือนกัน ผมเอาวางไว้ในกระถางบัวที่บ้านนะครับ เพื่อให้สภาพแวดล้อมมันใกล้กัน เห็นไหมครับตัวที่เป็นถุงดำ เดี๋ยวไปดูครับว่าอีก1อาทิตย์มันจะโตแค่ไหน ก็ผ่านไปแล้วนะครับ2สัปดาห์กับการชำเหง้าบัวแดงนะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้ทุกกระถางจะเริ่มมี ใบของบัวแดงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าบ่อของเรามันตื้นนะครับ มันก็เลย มีสายไม่ค่อยยาวนะครับ ส่วนตัวบัวเดิมนะครับ ก็สวยงามครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเอาไป ลงไว้ในบ่อที่ น้ำลึกกว่านี้ครับ ไปดูว่าตัวสายบัวเนี่ยมันจะยาวได้แค่ไหน ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่4แล้วนะครับ พอดีว่าผมไม่ได้กลับมาที่บ้าน2สัปดาห์ ก็ตอนนี้บัวแดงที่ปลูกไว้นะครับ ก็ ใบแตกเยอะมากเลยครับ ก็คือใบตัวเล็กๆนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะย้ายไป ไว้ที่สระนะครับ เดี๋ยวผมจะยกมาให้เพื่อนๆดูสักอันหนึ่ง ตอนนี้คือมันแน่นมากๆเลย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คือตอนนี้มันสานกัน เนี่ยครับ เข้าสู่1เดือนเต็มแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ จับแยก แล้วก็ไปไว้ในสระที่ มันใหญ่กว่านี้ครับ คือใบมันเยอะมากๆแล้วมันก็สานกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกก็ควรจะหาพื้นที่ให้มันสักหน่อย ก็หลังจากที่ผมพยายามแกะออกมาจากกอบัวเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่ารากมัน ขยายตัวไปได้ไกลมากๆครับ ส่วนนี้ก็ลำต้น หลังจากที่ผมชำเหง้าบัวแดงนะครับ ไว้เป็นระยะเวลา1เดือนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ย้ายมาไว้ในสระที่ลึกขึ้นนะครับผม ก็มาดูครับว่าหลังจากนี้ บัวแดงกลุ่มนี้ จะ เริ่มออกดอกภายในกี่เดือนครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามช่อง Youngyaow ด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม